โอมศรีสัทธามหาฤทธิ์ ลูกตั้งจิตดำรงใจร่ายมนต์ขลัง ขอพระคุณครูช่วยเสริมพลัง ปัญญานังยั่งยืนทุกคืนวัน โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงหลงรักกูด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพรหม หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักกูอยู่ทุกเมื่อไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายหลงรักกูสวาหะสะหอมติด ติดไกลหรือติดไกลติดถึงกระไดหม้อเองนามติดมดเฮือนมดซ่านติดกูอยู่บ่ได้ห้องให้หากู โอมสะหอมติด นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณัง วาระชตัง วามณี วาทนัง วาพีชัง วาอัฏถัง วาปัฏถัง วาเอหิเอหิ อคัตเฉยยะ อิติมีมานะมามิหังรวยรวยรวยณสาลิกาลืมดงหลงกงลืมไพรข้านี่แหละคือพ่อนารายณ์จะแปลงกายให้เป็นนะ ณสเนหาพลายันติสารถิพันธนังวาปิยังมามะ โอมยกันตรามหาตะเจตะจุมพรมโปรยเปรียเปรื่อยเปรียรุนเปรียกุณกุศลนะสัมปันโนอิติปิโสภความหาลาโภรวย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 